จะดีแค่ไหนคะถ้าวันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของอากาศบริสุทธิ์ที่มีคุณภาพอากาศเทียบเท่ากับห้องผ่าตัดที่อยู่ในโรงพยาบาลได้ด้วยค่าใช้จ่ายเพียงแค่วันละ แปดจุดห้า บาทเท่านั้น วันนี้อาจจะดูแปลกสักเล็กน้อยนะคะเพราะว่าเรานำเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมาวางไว้บนโต๊ะของดูชิ้นใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วนี่คือเครื่องฟอกอากาศนะคะที่มีความสูง ห้าสิบหก เซนติเมตรถ้าเทียบกับความสูงของจอยนะคะก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตรเนี่ยจริงๆแล้วอยู่แค่ประมาณเข่าของจอยเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ขนาดเครื่องเนี่ยมีความกระทัดรัดมากๆเลยทีเดียวแต่เพื่อให้ทุกท่านสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนก็เลยนำมาตั้งแสดงไว้บนโต๊ะเคาน์เตอร์แบบนี้นะคะเพื่อเราเห็นชัดๆกันว่าลักษณะต่างๆของเครื่องฟอกอากาศของ Atomy นั้นมีลักษณะแบบไหนบ้างนั่นเองนะคะเวลาที่จอยเห็นเครื่องฟอกอากาศเครื่องนี้ครั้งแรกนะคะจริงๆเราต้องบอกว่าทำให้นึกถึงตัวของปอดหรือว่าเป็นการจำลองร่างกายของมนุษย์ของเราอะเพราะว่ามีลักษณะแบนๆนะคะแล้วก็แผ่ออกด้านข้างๆซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นการสื่อความหมายได้ดีนะคะเพราะว่าเครื่องฟอกอากาศเนี่ยจริงๆแล้วโดยหน้าที่ของเขาก็คือการทำให้อากาศที่ไหลเวียนเข้าไปในเครื่องออกมาเสร็จปุ๊บเป็นอากาศที่บริสุทธิ์เหมือนกับปอดของเรานะคะที่ทำหน้าที่ในการเอาอากาศเข้าไปเสร็จก็กรองพวกคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆนะคะพวกก๊าซต่างๆเนี่ยทิ้งออกไปผ่านทางการหายใจออกเพื่อให้ร่างกายมีออกซิเจนนะคะในการที่จะไปลำเลียงส่งต่อไปยังเซลล์ต่างๆนั่นเองนะคะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกเลยค่ะว่าเครื่องฟอกอากาศเนี่ยถือเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นพอๆกับปอดของร่างกายมนุษย์เลยทีเดียวนะคะเพราะว่าอากาศในปัจจุบันนี้จริงๆก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่มีแค่เฉพาะฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ก็ยังมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นพวกแก๊สเขม่าวควันต่างๆสารเคมีที่เราใช้ภายในบ้านนะคะถ้าหลายๆบ้านเนี่ยที่แพ้พวกฝุ่นละอองเกสรดอกไม้นะคะขนจากสัตว์เลี้ยงหรือว่าเป็นเศษจากพรมเฟอร์นิเจอร์นะคะไอระเหยที่มาจากพวกปูนซีเมนต์ผงอะไรต่างๆที่อยู่ตามเครื่องเรือนที่เราเรียกว่าสาร วี โอ ซี เนี่ยอันนี้ก็บอกได้เลยค่ะว่ามันก็เป็นอันตรายทางอ้อมที่เกิดขึ้นกับร่างกายนะคะแต่ถ้าเรามีเครื่องฟอกอากาศลักษณะแบบนี้อยู่ในบ้านเนี่ยสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าเด็กเล็กที่อยู่ในบ้านสัตว์เลี้ยงของเราที่อยู่ในบ้านนะคะจะรู้สึกได้เลยว่าทุกคนเนี่ยได้รับอากาศที่มันสะอาดบริสุทธิ์แล้วก็มีผลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพระยะยาวด้วยนั่นเองสำหรับในพื้นที่หลายๆพื้นที่ที่ตอนนี้นะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็คงจะตระหนักดีนะคะว่าทำไมเราจึงต้องมีเครื่องฟอกอากาศภายในบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่ภาคเหนือของเรานะคะมีความหนาแน่นมากๆเกี่ยวกับเรื่องของภาวะฝุ่นละอองก็จะรู้สึกเลยว่าอากาศที่มันมีการปนเปื้อนเนี่ยมันทำให้เรามีการแสบนะคะระคายเคืองตรงทางเดินหายใจเวลาหายใจเข้าไปก็รู้สึกแสบจมูกนะคะ อยู่ข้างนอกอาคารรู้สึกมีการคันผิวหนัง แสบเคืองระคายตาเหมือนน้ำตาไหลเกือบตลอดเวลานะคะ ถ้าเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยบางทีก็อาจจะมีการจามออกมาเป็นเลือดไอออกมาเป็นเลือด ฉะนั้นเวลาที่เราอยู่ในอาคารลักษณะแบบนี้การที่เรามีการฟอกอากาศหรือว่ามีการปรับอากาศนะสักเล็กน้อยก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกหายใจได้โล่งหายใจได้สะดวกนะคะ แล้วก็สบายที่บริเวณผิวหรือว่าดวงตาก็ไม่ระคายเคืองนั่นเอง คนในปัจจุบันนี้ก็เลยนิยมที่จะซื้อเครื่องฟอกอากาศนะคะ ซึ่งสำหรับแบรนด์ Atomy นะคะ จริงๆแล้วเขามีเครื่องฟอกอากาศที่เป็นสเกลขนาดใหญ่กว่าตัวนี้ คือประมาณระดับเอวของจอยนะคะ ออกมาก่อนเป็นรุ่นแรกๆเลยนะ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วใช้ดี แล้วก็สามารถที่จะกรองพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อะไรต่างๆ มีแสงเรืองที่เป็นแบบลักษณะ light therapy ด้วยนะคะ คือสามารถที่จะแบบมีแสงบำบัดอะไรแบบนี้ฟังก์ชันมันเยอะมากเลยทีเดียว แต่ด้วยความที่อาจจะมีขนาดที่มันใหญ่ แล้วมันอาจจะเคลื่อนย้ายได้ยาก ก็เลยมีการลดสเกลลงมานะคะ แล้วก็เป็นความโชคดีของเรามากที่ประเทศไทยนะคะ ได้มีการนำเข้าตัวที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือเครื่องฟอกอากาศที่เป็นขนาดกลางเข้ามา ซึ่งจริงๆน้ำหนักโดยรวมของเครื่องนี้นะคะ ประมาณแค่ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้นเองสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆนะแบบจอยนะคะ สามารถเคลื่อนย้ายได้แบบสะดวกสบายนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่อำนวยความสะดวกมากสำหรับการใช้งานนะคะ ที่มัน practical มากๆเลย แล้วก็สำหรับการดีไซน์นะคะ อยากจะชี้ชวนให้ดูสักเล็กน้อยนะว่าเป็นรูปทรงที่สามารถตั้งได้ในอาคารรูปทรงอะไรก็แล้วแต่นะคะ สถาปัตยกรรมแบบไหนก็แล้วแต่จอยเชื่อว่าเนี้ยมันจะเป็นรูปทรงที่สามารถเข้ากับพื้นที่ได้แบบอย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันก็จะเป็นลักษณะที่ออกแบบมาแบบเรียบหรู แล้วก็ด้วยความที่เป็นสีขาวนะคะ ดูสะอาดสะอ้าน แล้วเวลาที่มีไฟแสดงอะไรต่างๆบนอุปกรณ์เราก็จะสามารถเห็นได้ชัดนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับในตัวเครื่องอันนี้นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบแผ่ออกด้านข้าง แล้วก็มีลักษณะเป็นตัวแบนๆนะคะ ลักษณะแบบนี้ อันนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลด้านการออกแบบเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งสำหรับ Atomy เองเนี่ยก็จะใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบ ให้มีรูปทรงที่ทันสมัยนะคะ สามารถใช้งานได้แล้วก็จัดเก็บหรือทำความสะอาดอะไรแบบนี้ คือคิดคำนึงถึงเรื่องการใช้งาน การประหยัดพื้นที่นะคะ อะไรต่างๆทำให้เราเนี่ยได้รับรางวัลด้านการออกแบบมาด้วยนั่นเองนะสำหรับในตัวของเครื่องนี้นะคะ เวลาที่เราได้มาแล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าไม่มีเขาเรียกว่ามือจับหรือทำอะไรเลยนะ เหมือนเป็นเครื่องแบบเกลี้ยงๆนะคะ เราสามารถแบกโอบโอบไปอย่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็บริเวณด้านหลังนะคะจอยอยากให้ดูสักเล็กน้อยนะว่าเป็นพื้นที่ที่แบบมีอากาศเข้านะคะ ก็จะเป็นรูๆลักษณะแบบนี้ แต่ก็ไม่มีตัวจับหรือว่าอะไรเลย คือเรียบไปเลย แต่ตัวฝาข้างหลังนะคะ มันยึดด้วยแม่เหล็ก ฉะนั้นเวลาถอดออกมาก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเออถอดออกมาได้เลยนะคะ แล้วเวลาใส่เข้าไปก็จะเป็นตัวแม่เหล็กที่สามารถเสียบใส่เข้าไป เวลาใส่เข้าไปนะคะก็จะมีเสียงกึกแบบนี้นะคะเป็นลักษณะแม่เหล็กที่แบบดูดเข้าไปติดกันเลยนะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่สามารถที่จะปิดได้แบบพอดีสนิทเป๊ะนะสำหรับเครื่องนี้นะคะจริงๆความดีเด่นของเขาไม่ได้มีแค่เฉพาะเรื่องของดีไซน์เท่านั้นนะคะเพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องของฟอกอากาศเราจะดูเกี่ยวกับประสิทธิภาพของการกรองอากาศเป็นสำคัญนะคะเครื่อง Air Purifier หรือว่าเครื่องฟอกอากาศของ Atomy เนี่ยจริงๆสามารถกรองไม่ได้แค่เฉพาะฝุ่นละอองเท่านั้นนะคะฝุ่นละอองเราสามารถที่จะกรองได้เล็กสุดคือ ศูนย์จุดสาม ไมครอนซึ่งแน่นอนว่ามีความละเอียดแบบเป็นผงแบบเล็กมากๆนะเล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า อีกนะคะถ้า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันลอยเข้าไปในแขนงปอดของเราแน่นอนนะคะว่ามันทำให้เกิดพังผืดหรือว่าเป็นอันตรายกับปอดของเราแต่เนี่ยสามารถกรองที่มันเล็กๆกว่านั้นอีกนะคะคือ ศูนย์จุดสาม ไมครอนก็แปลว่าอากาศที่ออกมาเนี่ยมันมีความละเอียดมากๆแล้วฝุ่นผงที่เป็นเศษแบบเล็กๆมากๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะผ่านเครื่องกรองนี้ได้อย่างแน่นอนฉะนั้นก็จะมีการปล่อยแค่อากาศที่บริสุทธิ์มากๆแล้วก็ไม่มีพวกฝุ่นละอองนะคะ คนที่เป็นภูมิแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งแพ้พวกฝุ่นนะคะพวกไรฝุ่นต่างๆที่อยู่ในห้องพวกพรมขนสัตว์เสื้อผ้าผ้าม่านที่มันมีการอมฝุ่นเนี่ยจริงๆแล้วถ้ามีเครื่องนี้อยู่ในในห้องนะคะอันนี้จอยเชื่อว่าแบบมันดีมากๆแต่นอกจากเรื่องของการกรองฝุ่นแล้วนะคะสำหรับบ้านไหนที่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะไม่ใช่อย่างเฉพาะคือแค่กลิ่นห้องน้ำอย่างเดียวนะคะกลิ่นนี้อาจจะหมายถึงพวกสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในบ้านของเรานะคะมีกลิ่นรบกวนของสัตว์เลี้ยงนะคะหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงที่เราจะต้องมีการ standby พวกอุปกรณ์การแพทย์ยาหรือว่าการทำแผลที่มันมีกลิ่นน่ะเราอาจจะไม่ชอบกลิ่นอะไรลักษณะแบบนี้นะคะมันก็จะกรองพวกกลิ่นพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยอันนี้ดีมากๆแล้วก็อะไรที่เป็นเขม่าเป็นควันนะคะเห็นแบบมีควันขโมงขึ้นมาไม่ว่าเวลาเราจุดธูปจุดเทียนทำประกอบอาหารหรือแม้แต่คนที่สูบบุหรี่ แต่ว่าสูบบุหรี่นี่ไม่ดีต่อร่างกายนะคะ แต่ว่าถ้ามีควันอะไรลักษณะแบบนี้มันสามารถที่จะกรองได้เหมือนกันแล้วก็สำหรับก๊าซพิษก๊าซพิษที่ว่าอย่างเช่นพวกสาร วี โอ ซี นะคะตัวที่เป็นผงไอระเหยของปูนซีเมนต์เครื่องเคลือบที่อยู่บนเครื่องเรือนอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือกรองพวกสารพิษต่างๆที่อาจจะเกิดจากพวกสารระเหยที่เป็นอันตรายนะคะพวกน้ำยาทำความสะอาดอะไรต่างๆที่ใช้อยู่ในบ้านอันนี้ซึ่งอันนี้เวลาที่เราสูดเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะเป็นผลที่ไม่ดีกับปอดกับร่างกายของเรานั่นเองนะคะอย่างถ้าเป็นร้านต่างๆพื้นที่ที่มีการใช้เคมียกตัวอย่างเช่นทำสีผมทำเล็บจริงแล้วจอยก็อยากจะแนะนำให้มีเครื่องฟอกอากาศตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เราทำงานด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันจะช่วย กรองพวกแก๊สพิษต่างๆเนี่ยออกไป และก็ที่เด็ดที่สุดนะก็คือเรื่องของการกรองนะคะพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียไวรัสต่างๆซึ่งรวมไปถึงโคโรนาไวรัสด้วยนะคะเพราะว่าอนุภาคหรือว่าความเล็กของไอ้อะไรต่างๆพวกนี้มันไม่สามารถผ่านเครื่องกรองเข้ามาได้นั่นเองนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นข้อดีมากๆเลยนะว่ากรองได้แบบครบทุกด้านเลยนะคะแล้วก็สำหรับฟังก์ชันการใช้งานของเขาเองเนี่ยจริงๆเราต้องบอกว่ามันง่ายมากๆสำหรับท่านไหนที่ออกแนวขี้เกียจหรือไม่อยากจะไปตั้งค่าอะไรต้องบอกว่าเครื่องฟอกอากาศของ Atomy เนี่ยเป็นลักษณะของเครื่องฟอกอากาศอัจฉริยะมากๆเพราะว่ามีโหมด เอ ไอ ที่สามารถที่จะตรวจจับนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอากาศคุณภาพต่างๆก็วัดได้ตามปกติกรองออกมาเสร็จเรียบร้อยก็มีการแสดงผลออกมาเป็นแถบสีข้างล่างนะคะซึ่งการแสดงแถบสีเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าบริเวณอากาศที่เราอยู่นั้นดูแล้วมันสกปรกอยู่หรือว่าเป็นคุณภาพอากาศที่เริ่มแย่แล้วนะคะหรือว่ามีลักษณะที่เป็นปกติดีกับอากาศที่ดีมากๆหรือว่าอากาศที่บริสุทธิ์แล้วนั่นเองสำหรับแถบสีตรงนี้นะคะมันจะแบ่งออกเป็นสีสีนะก็คือตัวถ้าเป็นค่าที่มันขึ้นเป็นสีแดงนะคะอันนี้อากาศเริ่มอยู่ในโซนที่อันตรายหรือว่ามีมลภาวะสูงมากๆนะคะแล้วก็ถ้าขยับลงมาอ่อนนิดนึงเป็นสีเหลืองนะคะอันนี้ก็เป็นคุณภาพอากาศที่เริ่มแย่แต่ก็อาจจะไม่ได้ถึงที่สุดเหมือนกับสีแดงนะคะแต่ถ้าเป็นอากาศแบบลักษณะปกติทั่วไปนะคะอาจจะอยู่ในห้องปรับอากาศแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะขึ้นเป็นสีเขียวก่อนนะคะแต่ถ้ากรองไปในระดับหนึ่งแล้วนะคะเป็นอากาศที่มีความบริสุทธิ์เลยเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าหรือออกเป็นสีขาวๆนะคะอันนี้คือคุณภาพอากาศที่บริสุทธิ์ จากเครื่องฟอกอากาศของเรานั่นเองอันนี้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็สำหรับเครื่องของความเร็วต่างๆที่เป็นรอบในการปล่อยลมออกมาอะไรลักษณะแบบนี้เนาะก็สามารถที่จะเลือกได้ในโหมด เอ ไอ เขาก็จะปรับอัตโนมัตินะคะความเร็วมีสามระดับหนึ่ง สอง สามแล้วก็เป็นระดับเทอร์โบเนี่ยอันนี้จะแรงนะคะแต่ถึงมันจะขึ้นว่าเป็นเทอร์โบนะแต่ระดับความดังของการทำงานเครื่องไม่เกินห้าสิบเดซิเบลซึ่งถ้าสำหรับใครที่ ไม่ทราบว่าห้าสิบเดซิเบลนี่มันประมาณไหนนะคะก็คือเหมือนกับแค่เรานั่งอยู่ในห้องสมุดอะแล้วก็อาจจะมีเสียงแบบทำปากกาตกบ้างนะคะเสียงแบบหยิบหนังสือเปิดพลิกไปพลิกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นเสียงแบบเล็กๆก็แก๊กก็แก๊กอะไรอยู่ในในห้องสมุดแบบนั้นนะคะคือเงียบมากๆเลยทีเดียวไม่เกิดการรบกวนระหว่างการทำงานนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวที่เป็นลักษณะของการแสดงพวกค่าไฟอะไรต่างๆถ้าเป็นคนที่ไม่ต้องการให้เกิดแบบแสงรบกวนในระหว่างเวลานอนก็สามารถที่จะเลือกปิดไฟหรือทำอะไรได้แบบปกติเลยทีเดียวนะคะอันนี้ดีมากๆเลยนะแล้วก็สำหรับนะคะตัวของไส้กรองที่อยู่ในเครื่องเนี่ยคือถ้าเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะคะขั้นต่ำก็ประมาณหกเดือนนะขึ้นอยู่กับคุณภาพของอากาศที่เราใช้ในทุกๆวันนะคะหรือว่าจำนวนชั่วโมงในการใช้เครื่องฟอกอากาศมันก็จะเปิดแล้วก็แสดงค่าให้เห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยต้องการเปลี่ยนไส้กรองแล้วนั่นเองนะคะทีนี้สำหรับเครื่องนี้เนี่ยจอยอาจจะยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะคะแต่ว่าจะขออนุญาตแบบว่า ทำให้ดูเลยแล้วกันเนาะว่าการที่เราใช้เครื่องฟอกอากาศมันจะยังไงอะไรนะคะอ่าเสียบปลั๊ก มีเสียงแล้วอ่ะโอเคค่ะเรากดเปิดได้ อ่า สวยงามอล่ามจิตนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราเปิดปิดเสียบปลั๊กอะไรแบบนี้คือมีกระแสไฟเข้าไปในเครื่องเขาก็จะมีเสียงเตือนนะคะเป็นการแจ้งลักษณะของการทำงานให้เราทราบว่าตอนนี้มีกระแสไฟจ่ายเข้ามาในเครื่องแล้วนะคะซึ่งอันนี้ก็ดีมากๆในตอนที่การใช้งานครั้งแรกนะคะที่เราแกะออกมาจากกล่องเลยอันนี้ก็เป็นความประทับใจมากๆเลยทีเดียวนะคะจอยได้รับของชิ้นนี้มาที่บ้านเนี่ยก็คือสามารถที่จะแกะแล้วก็ยกกล่องขึ้นมาได้จากด้านบนเลยโดยที่ไม่ต้องตะแคงหยิบคว่ำหงายอะไรพวกนี้เลยนะคะแล้วก็พอเราได้เครื่องมาแล้วเนี่ยการซื้อเครื่องครั้งแรกจะมีไส้กรองนะคะพร้อมการใช้งานเนี่ยอยู่ด้วยในเครื่องเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับคู่มือของการใช้งาน นะคะซึ่งสำหรับท่านไหนที่อาจจะยังไม่เคยดูรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องฟอกอากาศของ Atomy สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมนะในช่องทางของบริษัท Atomy ได้โดยตรงนะคะที่ Channel Atomy สำหรับตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าโอ้โหสีคือแสงมันอาจจะแบบว่ามีความสว่างนิดนึงนะคะในห้องที่เรากำลังอัดรายการกันอยู่ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแถบอะขึ้นเป็นสีฟ้านะคะแปลว่าคุณภาพอากาศในห้องเนี่ยโอเคมากๆจะมีตรงแผงควบคุมนะคะหรือจอแสดงผลเนี่ยที่อยู่ด้านบนซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวเลขมันก็จะสัมพันธ์นะคะกับสีที่แสดงข้างล่างยิ่งค่าตัวเลขมันสูงแปลว่าตอนนี้คุณภาพอากาศมันมีความแย่แล้วก็จะเป็นสีแดงแต่ถ้าค่าเลขมันมีต่ำๆเนี้ยแปลว่าคุณภาพของอากาศในห้องเนี่ยมีความบริสุทธิ์สูงนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็แปลว่าคุณภาพของห้องนี้อากาศต่างๆที่อยู่ในห้องนี้กำลังโอเคเลยทีเดียวสำหรับเครื่องฟอกอากาศรุ่นนี้นะคะจะเหมาะกับห้องที่มีขนาด ห้าสิบสองจุดแปด ตารางเมตรซึ่งกำลังเป็นไซส์ที่พอดีมากๆนะคะแต่สำหรับจอยจอยเนี่ยใช้อยู่ในห้องส่วนตัวซึ่งมีขนาดประมาณ เจ็ดสิบ กว่าตารางเมตรเครื่องเดียวเนี่ยจริงๆเอาอยู่เพราะว่ามันสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้สะดวกเราสามารถถ้า อยู่ในช่วงของการนอนหลับเราสามารถนำเครื่องนี้ไปอยู่ที่ห้องนอนได้ตอนนี้อยู่ที่ห้องทำงานเราก็สามารถนำเครื่องนี้มาไว้ที่ห้องทำงานได้นะคะซึ่งแน่นอนว่าในทุกๆวันถ้าเรามีการเปลี่ยนอากาศถ่ายเทอากาศทุกๆวันนะคะแล้วก็เปิดเครื่องฟอกอากาศประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอากาศที่อยู่ในห้องพื้นที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยมันก็จะเป็นอากาศที่ค่อนข้างสะอาดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเครื่องฟอกอากาศเนี่ยตัวไส้กรองอายุการใช้งานจะขึ้นอยู่กับคุณภาพอากาศนะคะหรือว่าจำนวนของชั่วโมงที่เราใช้ในแต่ละวันซึ่งถ้ามันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนไส้กรองนะคะเขาก็จะมีการขึ้นเตือนสัญลักษณ์อยู่ด้านบนอันนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องกังวลนะคะคอยจดวันที่ที่เรามีการเปลี่ยนไส้กรองครั้งสุดท้ายนั่นเองเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับเราแบบมากๆเลยทีเดียวซึ่งสำหรับประสิทธิภาพนะคะของอัตราการฟอกอากาศเขาจะอยู่ที่ สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะคะถ้าเวลาเราพูดแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพนะว่าคือลักษณะแบบไหนแต่ว่าถ้าเป็นการที่เรานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นนะคะในขณะที่ สำหรับเครื่องนี้ในการฟอกอากาศจะมีการเปลี่ยนเนี่ยในหนึ่งชั่วโมงประมาณ ห้าถึงหก ครั้งนะคะก็จะทำให้อากาศเนี่ยมันเกิดความบริสุทธิ์อยู่ต่อเนื่องตลอดเวลานั่นเองเนาะ สำหรับเครื่องฟอกอากาศนะคะตัวแผงควบคุมเนี่ยเขาจะอยู่ด้านบนโดยที่เรานะคะสามารถที่จะเร่งเป็นลักษณะของความเร็วลมได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการปรับให้เกิดการแบบทำงานแบบอัตโนมัติหรือว่าเป็นโหมด เอ ไอ ซึ่งอันนี้มันก็ดีมากสำหรับคนที่ไม่อยากตั้งค่าอะไรนะคะแล้วก็สำหรับเรื่องของการปรับแสงเราก็สามารถที่จะปรับเลือกปรับได้นะคะให้ปิดไปหรือว่าให้เปิดได้สำหรับตอนกลางคืนเนี่ยจริงๆแล้วถ้าใครที่ค่อนข้างจะไวต่อการแบบมีแสงรบกวนแล้วทำให้ตื่นง่ายก็แนะนำว่าสามารถที่จะปิดได้นั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับในหมวดของการที่ทำงานอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะเปิดไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวันก็ได้แล้วแต่ว่าคุณภาพอากาศของเรานะคะเวลาที่อยู่ในห้องมันเป็นลักษณะแบบไหนค่ะและจอยก็อยากจะให้ทุกคนนะคะได้เห็นตัวของไส้กรองของ Atomy สักเล็กน้อยนะคะที่อยู่บริเวณด้านหลัง ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันออกแบบมาดีมากๆเลยนะคะอย่างผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวนะคะสามารถที่จะอุปกรณ์ออกมาเองได้โดยที่ไม่ต้องรบกวนให้แบบมีช่างหรือว่ามีใครออกมา สำหรับบริเวณด้านหลังนี้นะคะเขาจะมีตัวที่เป็นตัว P filter ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับตัวแผงที่เป็นการกรองอากาศนะคะชั้นหนึ่งก่อนตัวนี้เนี่ยความสามารถในการกรองอากาศของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสามสิบ ไมครอนนะคะเป็นการกรองพวกเส้นผมนะคะละอองเกสรดอกไม้หรือว่าพวกขนสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะผ่านเข้าไปได้ซึ่งสำหรับถ้าเทียบนะคะเส้นผมของเราเนี่ยอาจจะมีลักษณะประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ไมครอนนะคะขึ้นอยู่กับว่าเป็นผมที่มีความหยาบหรือว่าความละเอียดเป็นผมแบบคนยุโรปหรือว่าเอเชียนะซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าผมแบบเส้นใหญ่ๆแบบจอยเนี่ยอันนี้อันนี้อาจจะหนึ่งร้อย ไมครอนนะคะไม่สามารถที่จะผ่านตัวนี้มาได้เลย ยิ่งถ้าสมมติว่ามาเจอตัวที่เป็นกรองนี้นะคะอันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของตัว HEPA กับคาร์บอนนะที่อยู่ด้วยกันสำหรับท่านไหนนะคะที่อาจจะคุ้นเคยกับการใช้พวกเครื่องฟอกอากาศหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็คงจะคุ้นเคยกับคำว่า HEPA นะคะเพราะว่ามันเป็นการกรองอากาศที่เป็นมาตรฐานสากลที่เราใช้กันนะคะ HEPA มันก็คือตัว High Efficiency Particulate Air นั่นเองเป็นการกรองแบบละเอียดมากๆเลยทีเดียวนะคะซึ่งแน่นอนว่าสำหรับ Atomy เองประสิทธิภาพในการกรองก็คือถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะคะเนี่ยมันเป็นลักษณะของนะคะพื้นผิวที่มีสองแบบอยู่ในแผงเดียวกันเขาก็จะเรียกว่าเป็น complex filter นะคะเพราะว่ามันเป็นการผสานกันที่เป็นการกรองทั้งอากาศแล้วก็เป็นการกรองแบบมีตัวคาร์บอนเคลือบลักษณะแบบนี้สำหรับตัวของคาร์บอนเองนะคะเวลาที่อากาศเนี่ยผ่านเข้ามาแล้วมีการกรองครั้งหนึ่งแล้วเป็น pre-filter แบบนี้ผ่านเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะมาเจอตัวที่เป็นคาร์บอนสำหรับการดักจับพวกกลิ่นหรือว่าแก๊สพิษต่างๆนะคะถ้าเอาพวกคาร์บอนต่างๆพวกนี้ พื้นผิวของถ่านกัมมันเนี่ยมาตีแผ่เรียงกันทั้งหมดนะให้เป็นแบบเป็นแผ่นนะมันจะได้ถึงความใหญ่ถึง สี่สิบหก สนามฟุตบอลเลยทีเดียวแปลว่ามีพื้นผิวในการสัมผัสหรือว่าดักจับนะคะเยอะมากๆเลยฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงว่าพวกกลิ่นเขม่าวควันหรือว่าก๊าซพิษนะคะแบคทีเรียเชื้อราเชื้อโรคอะไรต่างๆมันจะผ่านตรงนี้ไปได้พอผ่านนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะมาเจอแผ่นกรองบริสุทธิ์แบบว่าละเอียดเล็กมากๆเลยก็คือตัว HEPA เนี่ยถ้ามีขนาดใหญ่กว่า ศูนย์จุดสาม ไมครอนเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านไปได้แน่นอนและสำหรับที่เป็น สองจุดห้า เนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็คือแทบจะเรียกได้ว่ามันผ่านไปไม่ได้เลยนั่นเองนะคะอันนี้มั่นใจได้ในความละเอียดของพวกเครื่องกรองอากาศไส้กรองอากาศอุปกรณ์อะไรต่างๆสำหรับนะคะตัวของไส้กรองของเรานะจริงๆอันนี้มันเป็นตัวที่โดนน้ำได้นะคะเราสามารถที่จะล้างทุกๆสองถึงสี่สัปดาห์นะก็คือประมาณทุกๆสองสัปดาห์เอามาล้างทีนึงก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านที่มีฝุ่นละอองเยอะหรือเปล่านะคะพื้นที่ที่เราใช้งานแต่สำหรับตัวนี้เนี่ยโดนน้ำไม่ได้นะคะถ้าโดนน้ำแล้วตรงนี้จะหมดประสิทธิภาพไปเลยนะพวกถ่านกัมมันที่มีการเคลือบลักษณะของตัวดักจับนะคะพวกสิ่งแปลกปลอมอะไรอย่างเงี้ยก็จะลดประสิทธิภาพลงทีนี้เวลาถ้าสมมติว่าเราเนี่ยถอดจากเครื่องนะคะหลังจากที่มีการใช้งานไปแล้วแล้วมันขึ้นแจ้งเตือนสำหรับการที่ต้องเปลี่ยนไส้กรองนะคะก็คือนำตัวนี้ออกมาล้างอะไรปกติส่วนตัวนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นอะไหล่ชิ้นใหม่นั่นเองนะคะไม่สามารถที่จะล้างหรือว่าอะไรได้เวลาเข้าไปในเครื่องนะคะ ก็มีตัวจับตรงนี้นะอำนวยความสะดวกในการดึงเข้าดึงออกแล้วก็เวลาถ้าเราซื้อมาครั้งแรกนะคะตัวนี้มันจะมีพลาสติกหุ้มอยู่เราสามารถที่จะเปิดเครื่องออกมานะคะอย่าเพิ่งเสียบปลั๊กเปิดเครื่องออกมาแล้วดึงพลาสติกนะคะแกะตัวที่ห่ออ่า ตัวกรองนี้ออกก่อนแล้วค่อยใส่เข้าไปในเครื่องนะคะเราก็ใส่เข้าไปในเครื่องก็มันก็จะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกนั่นเอง ทีนี้เวลาที่เราใส่เข้าไปนะคะเราก็จะเห็นว่าตรงนี้มันมีตัวอำนวยความสะดวกให้เราจับดึงเข้าดึงออกฉะนั้นตัวนี้มันจะต้องเป็นตัวที่หันออกมาข้างหน้าอยู่แล้วนะคะแล้วก็บริเวณด้านข้างมันจะมีลูกศรเนี่ยชี้ว่าเป็นด้านขึ้นเราก็จะใส่แบบไม่ผิดด้านแน่นอนใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บตัวของไส้กรองนะคะใส่ให้ระนาบเดียวกันกับตัวที่เป็นกรอบของเขานะคะให้มีความพอดีกันเนาะเพราะว่าตรงนี้มันมีการบุคล้ายๆกับเป็นฟองน้ำหรือตัวที่สกัดกั้นอากาศไม่ให้มันผ่านเข้าไปนะคะคือจะต้องผ่านตัวคาร์บอนเนี้ยอย่างเดียวก่อนเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาตัว P filter เนี่ยใส่เข้าไปนะคะด้ามจับก็อยู่ข้างบนนะคะเราก็ใส่ให้เรียบร้อยตรงกับช่องตรงกับล็อกมันก็จะแบบพอดีกันเป๊ะลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ ค่อยนำตัวหน้ากากของเครื่องฟอกบริเวณด้านหลังใส่เข้าไปซึ่งแน่นอนอย่างที่จอยบอกว่ามันจะมีตัวคล้ายๆกับเป็นแม่เหล็กนะในการดูดตัวของฝาครอบกับตัวเครื่องนะคะเอาไว้ด้วยกันมันก็จะมีเสียงดังแป๊ะหรือว่าเป็นลักษณะของการเข้าล็อกแบบพอดี อ่าเรียบร้อยนะคะเราสามารถเสียบแล้วก็ให้เครื่องทำงานต่อไปได้ ซึ่งอันนี้นะคะจริงๆแล้วถ้าเราคิดว่า ตัวของไส้กรองนะคะ การใช้ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ หก เดือน ถ้าสมมติว่าเราอ่ะใช้เครื่องฟอกอากาศทุกๆวันนะคะ แปลว่าค่าใช้จ่ายเฉลี่ยในการที่เราฟอกอากาศเนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณ แปดจุดห้า บาทต่อวันเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าถูกมากๆนะคะ ในการที่เราจะมีคุณภาพของอากาศที่มันสะอาดมากยิ่งขึ้น สำหรับบ้านไหนอ่ะที่มีผู้ป่วยติดเตียงนะคะ รู้ตัวว่าเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้ไอจามบ่อยนะคะ หรือว่าอยู่ในเขตที่มีการก่อสร้างหรือว่าอากาศอะไรที่มันคุณภาพอากาศไม่ค่อยดีนะ มีผู้สูงอายุมีเด็กเล็กอยู่ในบ้านอ่ะ จริงๆแล้วอยากจะแนะนำให้มีเครื่องกรองอากาศนะคะ ไว้ในบ้านสักหนึ่งเครื่อง อันนี้มันจะดีมากๆเลยทีเดียว สำหรับใครที่แบบร่างกายนะคะกำลังเจ็บป่วยอยู่ อันนี้จะเห็นชัดมากๆ เพราะ นอกจากน้ำนอกจากอาหารที่เรารับเข้าไปในร่างกายแล้วมีอากาศนี่แหละค่ะที่เราอ่ะรับเข้าไปในร่างกายเราอาจจะเคยได้ยินนะคะที่เรารณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เวลาที่เราออกนอกบ้านเนี่ยมันอาจจะต้องหาสิ่งป้องกันอะไร เพราะสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มีค่ามลพิษทางอากาศสูงอาจจะไม่ได้รู้สึกเท่ากับคนที่อยู่ในเขตชุมชนหรือว่าพื้นที่ที่มันขึ้นสีแดงนะ อันนี้เนี่ยจะรู้สึกเลยทั้งแสบตาน้ำตาไหลบ่อยนะคะ แบบไอจามเป็นเลือดอย่างเงี้ยแบบคันผิวลักษณะแบบนี้มันส่งผล กับข้างนอกร่างกายที่เราเห็นชัดแล้วสิ่งที่มันส่งผลแล้วมองไม่เห็นนะมันอยู่ข้างในปอดนะคะ มันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างในปอดเราเราไม่สามารถที่จะรู้สึกได้เลย อันนี้มันเป็นตัวบั่นทอนคุณภาพชีวิตแล้วก็ทำให้อายุเราเนี่ยสั้นลงนะคะ เทียบเท่ากับการ สูบบุหรี่เลยนะคะ ฉะนั้นก็อยากจะฝากว่าการที่เราเนี่ยเอ่ออยากจะลงทุนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอากาศก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้น้ำไม่แพ้อาหารหรือว่าปัจจัยอื่นๆสำหรับการมีคุณภาพชีวิตที่ดี ถ้าท่านไหนนะคะที่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะซื้อเครื่องฟอกอากาศยี่ห้ออะไร จริงๆแล้วในท้องตลาดอาจจะมีแบบหลายๆยี่ห้อนะคะ แต่ว่าถ้าดูเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติความคุ้มค่าการใช้ระยะยาวความทนทานนะคะ หรือในหลายๆปัจจัยอ่ะจอยเชื่อค่ะว่าสำหรับแบรนด์ Atomy เนี่ยเป็นแบรนด์ที่คุ้มค่าทางด้านราคาคุณภาพประสิทธิภาพนะจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะสั่งซื้อสินค้าชิ้นนี้ซึ่งเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นแรกของ Atomy สาขาประเทศไทยนะคะสามารถที่จะทักเข้ามาได้ใน ไลน์ ส่วนตัวของจอยนะเพื่อที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะตัดสินใจซื้อก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นของที่ค่อนข้างจะชิ้นใหญ่นะหลายท่านอาจจะรู้สึกอยากจะใช้เวลาในการตัดสินใจนะคะแต่จอยเชื่อค่ะว่าถ้าคุณได้ใช้มันใช้ได้นานสุขภาพดีขึ้นประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยและที่สำคัญนะคะสิ่งนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจด้วยสำหรับคนที่ตัดสินใจที่จะเข้ามาลองศึกษาหรือว่าทำธุรกิจ Atomy นะคะ และสำหรับท่านไหนนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของจอยเอาไว้นะคะก็อยากจะฝากให้ติดตามกันไว้ด้วยนะช่อง Joy to the World สนุกคิดชีวิตมีมุมมอง เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะในทุกๆการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ต่างๆ อาหารการกินหรือว่าเครื่องสำอางนะคะแบรนด์ที่น่าสนใจที่นำเข้ามาจากเกาหลีอย่างแบรนด์ Atomy แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจนั่นเองนะคะก็สามารถที่จะมาติดตามที่ช่องของจอยได้ หรืออาจจะติดต่อเข้ามาทางช่องทางต่างๆที่จอยให้ไว้หน้าช่องนะคะเพื่อที่จะสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในหัวข้อต่างๆนะที่คุณสนใจอยู่นั่นเองนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะจะมีอะไรดีๆมาฝากก็ต้องรอติดตามกันค่ะสวัสดีค่ะ